ป้าแจ๋วดึงสติชาวเน็ตปมวินเมธวินหลิงหลิงคองเจอดราม่ารูปหลุด จากกรณีภาพหลุดคล้ายพระเอกหนุ่มวินเมธวินกับนางเอกสาวหลิงหลิงศิริลักษณ์คองควงคู่ช้อปปิ้งกันที่เกาหลีจนหลายคนสงสัยว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือไม่โดยมีทั้งฝ่ายที่ยินดีหากทั้งคู่กำลังคบหาดูอยู่ในสถานะคนรักกันจริง แต่อีกด้านก็เกิดกระแสดราม่าขึ้นเนื่องจากบางส่วนไม่พอใจเพราะฝ่ายหญิงกำลังมีผลงานซีรีส์แนวยูริหรือ Girl Love ที่กำลัง on air อยู่จึงทำให้มีแฟนๆบางส่วนมองว่าหากเปิดตัวมีแฟนในตอนนี้อาจเป็น timing ที่ไม่เหมาะเท่าไหร่อาจส่งผลกระทบต่อกระแสคู่จิ้นและซีรีส์ได้ ซึ่งต่อมาหลิงหลิงก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นแค่เพื่อนกันรู้จักกับวินมานานแล้วด้านวินก็ออกมาโพสต์สั้นๆในทำนองว่าความเป็นเพื่อนเป็นสมบัติที่มีค่าและยั่งยืน ขณะที่ผู้ใหญ่ช่องสามอย่างป้าแจ๋วยุทธนาผู้กำกับและผู้จัดละครชื่อดังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้โดยได้ quote tweet ตอบแฟนคลับ ว่า นี่คือแฟนคลับที่แท้จริงเข้าใจแยกแยะและส่งเสริมศิลปินที่ตัวเองชอบใน way ที่ควรเป็นขอบคุณที่เขียนออกมาได้เหมือนใจคิดเหมือนที่เคยพูดมาหลายครั้งเรื่องสลปและ เอฟ ซี ขอบคุณจริงๆช่องน่าจะกังวลเรื่องความรู้สึกของน้องและของคนดูนะคงมีนะแต่เรื่องเรตติ้งคงไม่คิดอะไรเพราะเวลา on สี่ทุ่มครึ่งเอเจนซี่ไม่ได้แย่งกันซื้อเพราะเรตติ้งเท่าไรแต่ซื้อเพราะกระแสมากกว่า ต้องแยกให้ออกว่าอะไรคืองานของศิลปินอะไรคือชีวิตส่วนตัวคหสตคนที่ควรถูกตำหนิคือคนที่ไปถ่ายรูปชีวิตส่วนตัวของเขาแล้วเอามาโพสต์ก้าวล่วงชีวิตของเขาไม่พอยังเอาภาพมาทำลายความ privacy ของเขาอีก อยากให้รักน้องในแบบที่น้องเป็นเพราะน้องตั้งใจทำการแสดงที่ดีที่สุดให้ผู้ชมเพื่อให้ผู้ชมมีความสุขกับงานของน้องและอื่นๆ